<See. S 2> สวัสดีค่ะเป็นแฟนที่รักนะคะวันนี้ก็มาถึงรอบสําคัญของผู้เข้าประกวดทุกคนรอบนี้นี่ได้เลยว่าเป็นรอบของการชี้ชะตาชีวิตเหมือนกันนะคะที่คุณจะได้ไปต่อแค่ไหนวันนี้ก็คือการสัมภาษณ์ห้องดำนะคะของ Miss Universe Thailand 2020และอย่างที่เคยแจ้งให้ทราบกันไปแล้วนะคะว่า อกองประกวดเนี่ยให้ความสําคัญกับรอบนี้มากเพราะว่ามันเป็นรอบที่จะต้องวัดอะไรหลายๆอย่างพูดได้ว่ารอบนี้แหละจะเป็นรอบที่โชว์ความเรียลยู่มากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นคณะกรรมการที่พี่ปุ้ยพี่น้าเชิญมาเนี่ยบอกได้เลยค่ะทุกท่านเนี่ยโปรไฟล์ในเรื่องของเอาคุณสมบัติก่อนในเรื่องของการที่จะสัมภาษณ์ในห้องดำนะคะที่จะดูเจตนาติ ดูความคิดความอ่านดูบุคลิกดูการควบคุมสติสมาธิทั้งหลายเนี่ยทุกท่านล้วน้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่คั่งหวอดในวงการจริงๆนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้แนนอัเป็นรายบุคคลก่อนเลยแล้วก็ลองดูนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างนะคะที่จะ มาถามน้องๆในห้องดำก็คงจะไม่ได้บอกคาถามนะคะแต่ว่าอยากจะให้รู้ว่าทุกคนเนี่ยมีอะไรอยู่ในใจที่วันนี้มันนั่งอยู่ในห้องดาแห่งนี้ที่โรงแรมแพลนดิจิซีนนะคะเดี๋ยวไปเริ่มจากหัวโต๊ะก่อนเอาด้านไหนดีคะเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆที่ปุ้ยกันก็ได้พี่ะพี่ะคิดว่ายังไงนี้ครับก็อย่างที่พี่ปุ้ยบอกไปนะครับวันนี้เป็นวันสําคัญวันหนึ่งในการตัดสิน ชี้ชาของนางงามทุกท่านนะครับเพื่อเราจะเฟ้นหาเรียวอยู่ของทุกๆคนจริงๆนะครับว่านในตัวตนจริงๆแล้วคืออะไรก็ได้มีเตรียมคําถามมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ดูเวลาระยะเวลาในการคาถามด้วยแล้วก็มีท่านๆคณะกรรมการที่สรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับก็ช่วยกันเค้นช่วยกันเฟ้นหาหนางงามที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปสู่จักรวาลน,นะครับ ขอเชิญ,พ,ชญพี่หมอครับเราจะมีเวลาให้คนละกี่นาทีนะคะพี่หมอคะสวัสดีครับผมพี่หมอกนะครับก็วันนี้ก็จริงๆมานั่งแอบคิดเมื่อคืนนี้ว่าเออยากถามน้องๆหรืออยากรู้อะไรนะจริงๆผมอยากรู้ว่าลึกๆในใจของน้องแต่ละคนเนี่ยกับการเข้าประกวดเนี่ยคิดอะไรอยู่แล้วก,กับเพื่อนร่วมทีมหรือผู้แข่งขันด้วยกันเนี่ยคิดอะไรแล้วก็ การตัดสินใจหรือการตอบคำถามเฉพาะหน้าเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญที่บอกว่าสำหรับผู้ประกวดทุกคนจะต้องมีแล้วก็พร้อมที่จะต้องตอบคำถามที่คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าคุณจะเจอคำถามแบบนี้ในห้องดำในวันนี้นะครับใช่แล้วก็ต้องับครับแล้อก็ต้องนะครับก็คงทราบดีว่านี่ห้องดำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ถามเรื่องของไวรพริบเรื่องเทคนิคต่าง แต่ว่าจะลงลึกในเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องของสิ่งทีงเ่เขาดิงไม่ถึงก็เลยจะถามนะเพราะว่าทุกปีเนี่ยในในรอบ30วิเนี่ยทางเราจะมีปัญหาในในการปอกที่ดีพอแล้วก็รวมถึงแสดงถึงความรู้สึกและก็ไหวพริบรวมถึงความฉลาดไปพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นยอมรับเรยว่าห้องนี้ตัวเองจะจะขออนุญ,ญาต ปอดลึกแล้วก็ถามในสิ่งซึ่งน้องๆอาจจะคิดไม่ถึงว่าจะถามนะครับก็แต่ให้กําลังใจนะครับไม่ต้องกลัวก็ให้เรียวที่สุดเท่าไจะเรียวได้ขอบคุณครับ,รบสวัสดีสสดค่ะ,คะมิลินีวัชรัตนคุณนะคะสไตล์ดีเรคเตอร์เอ็มทวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เข้าห้องดำซึ่งวันนี้ไม่จะถามน้องๆเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเพราะว่าจากการเก็บตัวเนี่ยเราได้ใกล้ชิดกับทุกๆคนอย่างมาก วันนี้หวังว่าจะเห็นเขาอีกมุมหนึ่งที่ลึกซึ้งขึ้นแล้ววันนี้มี expect คำถามที่ตอบจากใจตอบจากใจจริงๆไม่ใช่ว่าตอบคำถามแบบที่เราอยากฟังเราก็อยากจะรู้ว่าวันนี้ค่ะ2ี่สาสาวงามใครจะทำให้เรารู้สึกว่ามันทัดจริงๆได้บ้างซึ่งวันนี้ด้วยความที่เหมือนคุยมันเป็นห้องดำก็จริงแต่ต้องการสิ่งที่ไม่มองเห็นคือคำพูดที่เข้าใจง่ายลึกซึ้ง แล้วมันสามารถทัชได้เพราะว่าคนที่จะไปคว้าโมเสคิดว่าจะต้องเหมือนกับว่าเขาต้องเข้าถึงกับคนทั่ว,วโลกได้ <Okay. S 1> แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนทัชเข้าไปอย่างลึกซึงจริงๆค่ะขอบคุณค่แะแต่ยังไงขออนุญ,ญาตไปฝันนู้น,นะคะขออนเช็ค สวัสดีค่ะครูฝนน้ำฝนพักดีนะคะถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยเ,เราจะถามอะไรน้องบ้างก็คงตอบไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่ครูจะบอกได้คือว่าเราจะเราอยากเห็นในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากให้คนเห็นนะคะนี่คือจะเป็นกลยุทธ์ที่เราจะใช้ ทั้งพวกหลักจิตวิทยาหรือความเป็นมนุษย์จริงๆที่เราจะใช้คุยกันคือใช้ใจต่อใจจริงๆนะคะแล้วก็มันจะไม่มีสุดสาเร็จมันไม่มีสุดสำเร็จถ้าเราจริงเราไม่มีอะไรต้องปิดบงังแล้วเราไม่มีอะไรต้องกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆการเข้าห้องดำไม่จําเป็นต้องเตรียมตัวอะไรเลยเพราะว่าเราจะอยากรู้ตัวตนจริงๆของกันและกันกเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้กรรมการทุกคนนะคะมีมีสิ่งที่อยากจะถามเพื่อจะทําความรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็จะได้รู้จริงๆค่ะว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคนที่เป็นเรียมจริงๆนะคะเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะชันโอ๋ค่ะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน้องๆเตรียมมานะคะพวกเราก็เตรียมแต่ที่เตรียมเนี่ยคะ่ะเดี๋ยวจะเตรียมดูข้างหน้าด้วยว่า คำถามใดๆคำถามก็น่าจะมาจากการที่เห็นน้องและน้องที่ต่อบก็เดี๋ยวจะต่อบไปอย่างไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันจะดูเร็วมากทั้งเราด้วยแล้วก็ทั้งน้องด้วยนะคะและที่สําคัญก็คือสิ่งที่จะแสดงออกมาแบบเป็นตัวตนที่แท้จริงความสุขหรือความเศร้าที่เคยมีอยู่จะนําสิ่งนั้นออกมาอย่างไรแล้วเราจะดูนะคะว่าสิ่งนั้นนราจะสามารถพูดเ,เชิงที่ขอยอดเพื่อเป็นไอเดียเว s ส r ปร d เพื่อคนทั้งโลกไดอย่างไร เดี๋ยวมันก็ตื่นเต้นให้น้องๆนะคะตื่นเต้นให้ตัวเองด้วยก็าจะถามอะไรคะ <c oughs> ่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเทรย์นคะคะไอซสวรยดาสเนอรค่ะสิบรัศมินไทยนาง,างจักรวาลน,นะคะก็สิ่งที่กำลังสิ่งที่อยากจะเห็นเนี่ยก็คือวันพริปปฏิภาณนะคะแล้วก็เรื่องของการแก้ไขโเฉพาะหน้า จะเห็นแต่สังเกตว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาช่วงทีงเงียบๆนะคะจะไม่ค่อยได้โพสอะไรได้ลงอะไระแต่ที่เงียบๆเนี่ยไม่ได,ไได้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้สนใจนะคะแต่แปลว่าเก็บข้อมูลอะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็จะลองมาถามจะลองมาค้นดูสิ่งที่เราก็พอที่จะรู้จักนางนงามในแต่ละคนในแบบของเราแล้วเราจะมาดูว่าใครที่มีความเรียว แล้วก็ใครที่ฉายแววที่จะเป็นนางงามจักรวาลไดค้คือจะไดมองไปถึงความเป็นนางงามจักรวาลเลยนะคะก็ต้องมาดูกัน,นะคะ่ะขอบคุณค่ะค่ะก็จะฝากแฟนๆนะคะเดี๋ยวในช่วงของห้องดำเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้ไลฟ์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีช่วงบ่าย นะคะคช่วงบ่ายก็จะไลฟ์ให้ดูว่าเากับกิริยาหรือความรู้สึกของน้องๆแต่ละคนที่ก้าวเท้าพ้นห้องดำไปแล้วเนี่ยพวกเขารู้สึกยังไงหรือว่าอะไรอะไรบ้างอะที่เขาได้ ขุดตัวตนของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ได้ปลดปล่อยมันออกไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าทางกองประกวด MUT ของเราหรือ Miss Universe Thailand เนี่ยก็อยากจะจำลองแล้วก็ทำทุกอย่างให้ล้อไปกับการประกวด Miss Universe เพราะว่าเราเนี่ยเคยเห็นในบรรยากาศจริงๆเนี่ยก็หลายครั้งแล้วอย่างน้อยก็ต้องสองครั้งที่เราเป็นเจ้าภาพเองแล้วก็ที่เราไปส่ง Miss Universe Thailand ของเราในปีที่แล้วเราเห็นเลยค่ะว่า โอ้โหพไปของจริงเนี่ยมันมีความกดการมันมีความเราไม่ได้เป็นคนเข้าไปอะไรยังกดดันเลยเราเป็น national director ที่ไปส่งลูกเราณนมะตรงนั้นเนี่ยเรายังเครียดเลยค่ะเครียดตรงที่ว่าเฮ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยแค,แค่บรรยากาศรอบนอกนี่มันก็บีบใจและวะ้วว่าแล้วเข้าไปเจอกับกรรมการหลายต่อหลายท่านซึ่งทุกท่านใส่ไม่ยัง้งนะคะให้ทุกคนเนี่ยแสดงทัศนคติของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เราจะต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อที่จะเออให้รู้ว่าให้ชิมลางก่อนว่าพอไปอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเผชิญกับอะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณผ่านไม่ได้เนี่ยคุณไปไม่ได้จากตรงนี้เนี่ยมันไปไม่ถึงจักรวาลจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะให้ออกไปไลฟ์ว่า น้องๆเตรียมตัวกันเป็นยังไงตื่นเต้นไหมนะคบคือเรานั่งอยู่ข้างในนี่เราไม่เห็นอะไรเลยกรรมการก็ไม่เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าสาวๆข้างนอกก่อนที่จะเข้าห้องดาเนี่ยเขารู้สึกยังไงแต่เดี๋ยวต้องต้องอย่ายไป disturb เขามากนะแต่ว่าไปลองไปดูคนที่ลําดับห่างๆออกไปหน่อยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงก็เตรียมตัวยังไงบ้างอันนี้อันนี้นนนนนนกรรมการที่ปุ้ยก็อยากรู้นะว่าเขาเตรียมตัวกันยังไงเขามาคืนนอนหลับกันไหม แล้วมีการเดาทางข้อสอบหรือเปล่าเออว่าเอ,อปีนี้ห้องดําจะเป็นยังไงนะเพราะว่าแต่ละท่านก็มาปรมะมครูทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวฝากทีมไลฟ์ออกไปถามน้องๆให้ให้แฟนๆได้รู้ด้วยนะคะว่าน้องๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างแล้วก็ปล่อยตัวเข้ามาห้องเชื่อถอ,อไม่ใช่ห้องดำ <laughs> <laughs> ห้องดำได้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ